สวัสดีครับนิ้วมาใจโถย
อ่า
แล้วมาเดมาโค
วันนี้ภูมิมาไทยทอยแล้วก็มาเจอแมคโครนะครับ นี่แมคโครของรถไฟฟ้านะครับ นี่มีหลายแบบด้วยนะ อุ้ยสีสวยว่ะ
เหมือนที่พโนทีมให้เลย
พ่อนุเคยซื้อให้ตอนเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้น้องภูมิน่าจะจะเล่นแบบเล่นอย่างอื่นแล้วเนาะ นี่แมคโครสีเขียว สีส้ม สีเหลือง อะไรคันนี้อะไร
จักรดาขา
เนี่ย อันนี้น้องภูมิต้องขับคันเป็นจักรยานแล้วตอนนี้นะครับ มาหาซื้อของเล่นกัน อู้ตอนนี้นะครับ เจอรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับนี่ police อันนี้มีที่นั่งเด็ก
ด้วย
ฮะ
รถใจด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างครับ
มีเป็ดด้วย
เป็ดน้อย
ของเด็ก
ป่าป่าไปดูอย่างอื่นตอนนี้มาอีกซอยนึงนะ
โอ้มีจระเข้อยู่บนด้วย
เจอ มีจระเข้อยู่ข้างบนด้วย โอ้ย มีเป็ด มีจระเข้ โอ้ยแล้วตรงนี้เราเจออะไรอ่ะ เฮ้ย มี มีเซิร์ฟเซิร์ฟสเก็ตด้วยอ่ะ
เห็นพี่ๆเล่นอ่ะ
อันนี้มันอันใหญ่กว่า อันนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตที่พี่เล่นมันเป็นสเก็ตบอร์ด โอเค
มีไฟด้วยนะ
ฮะ
คนนี้
เฮ้ย มีไฟด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มีไฟทุกล้อเลยอ่ะ อันเท่าไหร่วะ อะไรนะครับ
นี่เดย์บอกของแดงแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้มาเจอสเก็ตบอร์ดอันเล็กนะครับ นี่มันเจอสเก็ตบอร์ดอันเล็กของเด็กอ่ะ อันเท่าไหร่เนี่ย อันละสามร้อย
อ่าครู
สามร้อยเก้าสิบบาท
เขียวไหลลงหัวสีเขียวกัน
<laughs> น้องภูมิเล่นอันนี้ดีกว่า เล่นสกูตเตอร์ดีกว่า
อันนี้มันอันตราย
อันนี้ต้องโตนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะล้มได้น้องภูมิ
ได้มา
เฮ้ย ข้างบนมีสกูตเตอร์อะไรอย่างนั้นนะภูมิ
ไม่รู้
นั่งอ่ะ
นั่งเอาแล้วก็โยกเหรอ โยกล้อเหรอ
เหยียบว่าเหยียบขาปะ
เออ
ไม่อย่างนั้น
ไปไปดูข้างหน้ากันต่อครับ อ่า ตอนนี้น้องภูมิก็มาอยู่ในโซนของรถบังคับนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ระหว่างรถสีเหลือง
เห็นรถกระบะพ่อหนูอ่ะ
เหมือนรถกระบะของพ่อนุใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีสีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน เดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะเลือกสีอะไรกัน อ้าว
ชอบสีอะไร
เอาสีอะไรดี
พ่อสีแดง
สีแดงเหรอ
เอาสีแดงนะ เอ
ตังเลอยู่
ลังเลอยู่ เอาสีอะไรกันแน่
เก็บแล้วนะสีแดงเก็บแล้วนะ
สรุปเอาสีแดงนะ เอาสีแดงเหมือนเสื้อที่ใส่มาหรือเปล่า
เหมีย
เออ สรุปสีแดงนะแม่เขาเอาสีน้ำเงินสีเหลืองเก็บแล้วนะ อ่ะ คันนี้เท่าไหร่ คันนี้ก็ราคาประมาณสองร้อยบาทนะครับ โอเค มันมีรีโมทด้วยนะ มีรีโมทบังคับอยู่ข้างใน
มีมี
เดี๋ยวเอาไว้เราไปรีวิวที่บ้านกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็ยังมีแบบ มีมีรถบังคับหลายแบบนะตรงเนี้ย นี่ข้างบนเป็นรถถังทหารเลยอะ
โอ้มีเดียวด้วย
มีเรือด้วยเนาะ โอ้ มีเรือด้วย
เหลือไว้เล่นในนี้เนาะสระน้ำเนาะ
มันแรงไม่พอหรอก